สวัสดีครับทุกท่านผมจะมาอัปเดตกราฟของชิบะด็อกนะครับบิตคอยลงชิบะด็อกอาจจะขึ้นก็ได้นะครับลงมาแล้วนะครับผมบิตคอยนะครับรอลุ้นได้เลยนะครับผมนะ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับหรือ สี่หมื่น หลุด สี่หมื่นสองพัน หรือไม่ก็ต้องลุ้นกันต่อนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกราฟของชิบะด็อกนะครับคลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับทิศทางและก็แนวโน้มหรือการเคลื่อนที่ของราคานะครับผมก็มีทั้งผิดและถูกนะครับ ก็ตอนนี้ตามเฟรม เอส สี่ นะครับเรามาลุ้นไปด้วยกันนะครับหวังว่าชิบะด็อกจะกลับตัวได้นะครับผมเพราะว่า ก่อนหน้านี้คิดว่ามันจะขึ้นเป็นลักษณะแบบนี้นะครับจะไปต่อแต่ตอนนี้ แบบนี้ลุ้นแท่งเทียนตรงนี้เป็นสีเขียวกันดีกว่านะครับแล้วก็แท่งใหม่เกิดขึ้นเป็นแบบนี้ แปดพันสามร้อย นะครับแนวต้านตอนนี้ก็จะเป็นที่ หกพัน นะครับเพราะว่า มันหลุดมาแล้วนะครับมันเสียทรงนะครับเรียกว่า จะเป็นลักษณะแบบนี้ได้หรือไม่เพื่อนๆก็ต้องลุ้นไปด้วยกันนะครับผมตอนนี้ทำเฟรม เอส หนึ่ง นะครับของชิบะด็อกนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ที่เราเห็นโซนนี้นี่คือเรียกว่าแท่งเทียนการกลับตัวแท่งต่อไปแท่งสิบโมงหรือว่าแท่ง เก้าโมงสิบเก้าตอนนี้ สิบเก้าโมงสิบเก้านะครับสามารถปิดกลบแบบนี้ได้หรือไม่เนี่ยเขาเรียกว่าแท่งเทียนนะครับจะเป็นแท่งเทียนขาขึ้นจะเป็นลักษณะแบบนี้แท่งต่อไปก็จะเกิดมีการ follow by นะครับตามทฤษฎีนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับจะมาประมาณตัวนี้หนึ่ง สอง หนึ่งตรงนี้หรือว่าสองจะยาวแบบนี้ได้หรือไม่ก็นั้นผมไม่รู้นะครับแต่ก็ทำกราฟมาให้เพื่อนๆดูนะครับตอนนี้อยู่ที่ ห้าพันสองร้อยสามสิบห้า นะครับเราลุ้นกันด้วยกันนะครับหวังว่าจะไปที่แถวโซน ห้าพันเก้าร้อยแปด หรือโซน หกพันแปดร้อย นะครับวันนี้มีโอกาสหรือเปล่านะครับก็ เพื่อนๆคิดว่ามีไหมครับผมโอกาสขึ้นไปที่ หกพันแปดร้อย นะครับเพราะว่าเข้ากระดานเทรดแล้วนะครับเทขายเลยเมื่อวานนะครับที่ก็บอกว่าเข้าตอนประมาณ สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นนะครับแล้วก็ลงพรวดลงมาตลอดเลยนะครับผมนะครับ ก็โอเคนะครับก็ราคามันขึ้นมาหลายวันแล้วเช่นกันนะครับเวลาลงทยอยลงก็ได้นะครับผมก็แล้วแต่นะครับ อ่าระยะยาวนะครับตัวนี้ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะครับแต่ผมก็อยากจะทำกราฟมาให้กับเพื่อนๆดูด้วยนะครับก็ความเสี่ยงตลอดทางมีตลอดเวลานะครับผมว่ามันจะไปได้หรือไม่นะครับเพราะว่าเป็นเหรียญที่ปัจจัยพื้นฐานยังไม่มีเลยนะครับเพื่อนๆนะยังไม่มีเลยแล้วแต่บางคนแต่บางคนให้ค่ามาแล้วนะครับผม นะครับเหมือนผมเนี่ยให้ค่ามาแล้วนะครับดังนั้นแล้วผมก็ไม่สนใจนะครับผมว่า ระหว่างทางจะเป็นยังไงเพราะผมมีภาพใหญ่ของผมอยู่นะครับผมก็ลุ้นกันนะครับลุ้นกันต่อไปนะครับหวังว่าตัวนี้จะสามารถขึ้นกลับไป test แถวๆ หกพัน ได้นะครับผมนะศูนย์นายหนึ่งตัวเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับให้มันขึ้น step ตรงนี้ก่อนนะครับไม่หลุดนะครับนี่เรียก trend sideway เมื่อหลุดพรวดลงมาแล้วก็ดึงขึ้นกลับต้องเป็นแนวต้านกว่าจะปั่นได้ก็ต้องไปเล่นอยู่แถวๆตรงนี้ต่อไปนะครับ ทำเป็น S S สี่ เป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆคิดยังไงครับ คิดว่ากลับหรือเปล่าครับผมจุดกลับตัวได้หรือเปล่าตรงนี้เป็นสีเขียวได้หรือเปล่าครับอ่าช่วยช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับผมนะเป็นสีเขียวได้หรือเปล่าครับเป็นสีเขียวได้หรือเปล่านะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ได้หรือเปล่าหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สอง นะครับ แนวรับก็อยู่โซนนี้เลยนะครับเพื่อนๆแนวรับอยู่โซนนี้เลยนะครับ อยู่ประมาณสัก ที่ผ่านมานะครับ อยู่ประมาณโซน โซนที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับ ล่าสุดนะครับเพื่อนๆอยู่ประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย นะครับ สี่พันเจ็ดร้อย ก็หวังว่าจะดีดตัวขึ้นกับแรงได้เช่นกันนะครับผมนะ โอเค ในของเว็บนี้นะครับ รู้สึกว่ามันเวลาตั้งซื้อขายราคานะครับ ผมยกตัวอย่างให้คุณฟังนะครับ สมมติว่า ผมมีต้นทุนอยู่ที่สูงนะครับ หรือว่าต่ำก็แล้วแต่ ถ้าตรงนี้อยู่ที่สองสองห้าสองสองศูนย์ ผมจะตั้งขาย ห้าสองสามศูนย์อ่ะตอนนี้อยู่ห้าสองสามศูนย์นะครับ ถ้าเกิดผมจะตั้งขาย ห้า สอง สองเก้าไอ้น้อยกว่านิดนึงอ่ะ ผมก็จะไม่ได้ครับ ตัวนี้มันจะขยับมาแทนที่ผมตลอด เมื่อผมตั้งราคาต่ำมันก็จะขยับมาแซงหน้าแซงหน้าตลอดแซงหน้าตลอดจนกว่าผมจะต้องเจาะจงขายราคานี้ แสดงว่าผมไม่ได้ห้าสองสองหนึ่งสองสองสองสามสองสี่สองห้าสองหกผมไม่ได้นะครับ ดังนั้นแล้ว ผมลอง test ขาย เอ็ก แอล เอ็ม นะครับ เวลาโอน เอ็ก แอล เอ็ม มาเนี่ย มันเป็นแบบนี้ตลอด สมมติว่า ผมซื้อ เอ็ก แอล เอ็ม อยู่ที่ ถูกว่ามีราคาแบบนี้นะครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ มีคนตั้งขาย ตรงนี้ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ตรงนี้จะเป็นแค่ห้า สี่ สาม นะครับ ดังนั้นแล้วผมอยากจะตั้งขายที่เก้านะครับ มันไม่ได้ไอ้สิบตัวนี้มันเอา volume มาตั้งขวางผม มันกดราคาที่แปด เมื่อผมจะขายที่แปดผมขายขายไม่ได้ เพราะว่าราคาที่แปดมันมีของมันอยู่ใช่ไหมครับ ต้องผ่านคิวมันก่อน สุดท้ายเมื่อผมยกเลิกมาขายที่ เจ็ด มันก็ขยับมาที่หกอีกนะครับ มันมี robot ล็อกไว้อยู่นะครับผม ถ้าผม cancel order แล้วผมมาตั้งใหม่ เหมือนกับเล่นกันอยู่สองคนนะครับ พูดจริงๆนะครับผมนะ นี่โอเคนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีเหรียญเยอะๆ ผมไม่รู้จะจะยังไงบ้างครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงบ้างครับผมนะครับ ก็ก็ฝึกดูนะครับ มันไม่ได้ง่ายเลยนะครับ นอกจากว่าตั้งเป็นฟันหล่อตรงนี้แล้วก็ห่างลงมาตรงนี้เนี่ยตรงเนี้ย ถ้าเกิดเราตั้งใจขายเราขายตรงนี้ได้เลย แต่เราจะไม่ได้สองศูนย์สอง สองหนึ่งสองสองสามสองสี่สองห้าสองหกนะครับ เราจะไม่ได้ขาย เราอาจจะตั้งขายดักหน้าก็คือหมายก็แย่งขายก่อน อ้าสองสองเก้า สุดท้ายแล้วไม่ได้พวกนี้ cancel มันขยับมาอยู่หน้าแบบนี้ตลอดเลยนะครับนะครับ มันเป็นแบบนี้ตลอดเลยนะครับผม ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ผมก็เอามาเล่าเฉยๆนะครับ ผมเพื่อนๆเจอแบบนี้หรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้มาอัปเดตกับเพื่อนๆสั้นๆนะครับ ผมเราก็ลุ้นด้วยกันนะครับ ผมว่าสามารถที่จะไปต่อได้หรือไม่นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แต่สำหรับ บิตคอยน์นะครับ ยังไงก็ต้องหลุด สี่หมื่นสามพัน ดอลลาร์นะครับ ผมก็ฝากไว้คิดนะครับนะครับ เจอกันตรงนี้ได้เลยนะครับ ผม สี่หมื่นเจ็ดร้อย สี่หมื่นห้าร้อย นะจ๊ะกรณีโหดสุดก็กลับมา สี่หมื่นแปดพั พันเก้าร้อย สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย อีกครั้งหนึ่งนะครับลุ้นกันต่อไปครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ